เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำตัวหนังสือเรืองแสงแบบนี้เลยนะครับ ที่กำลังขึ้นอยู่ณตอนนี้เลย โดยเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมสอนทำแบบไม่มีขอบไปแต่ครั้งนี้เนี่ยตัวหนังสือจะมีขอบด้วยนะ เราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ สมมุติว่าเราสร้างข้อความอะไรเสร็จหมดแล้วนะ ให้จิ้มที่ layer ข้อความ หนึ่ง ครั้งครับ จากนั้นนะเราไปที่แถบ Property ครับจะอยู่แถบนี้นะ จิ้มมา หนึ่ง ครั้ง แล้วก็จิ้มที่ตรงเทคนี้ก่อนนะ จิ้มหนึ่งครั้งให้มันขึ้นสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีก เราจะเห็นตัวของ fill นะ fill ก็คือสีตัวหนังสือ แล้วก็ stroke ก็คือขอบนะ ก็จิ้มตรงนี้ครับ ให้เป็นเครื่องหมายถูกสีดำใช่ไหม ทีนี้เนี่ยของผมอ่ะมีขอบ สอง ชั้นใช่ไหม แล้วก็กดบวกตรงนี้ครับ ขอบชั้นที่สองเนี่ยเราจะเลือกเป็นสีอะไรแล้วแต่เราเลย ส่วนผมเนี่ยจะเลือกเป็นสีขาว ตัวหนังสือเสร็จหมดแล้วนะ ต่อไปเราจะทำแสงกัน กดปุ่ม Alt ค้างไว้ครับ กดซ้ายที่เมาส์ครับ เลื่อนขึ้นไป มันก็จะเป็นการ Copy ขึ้นไป จากนั้นเรากดตัวหนังสือ layer ที่ สอง นะ หนึ่ง ครั้ง ไปที่ Property เหมือนเดิม แล้วก็กด หนึ่ง ครั้งเหมือนเดิม layer ที่ สอง เนี่ยเราจะไม่เอาขอบนะ ผมก็จะเอาขอบออกให้หมด จากนั้นเราไปที่ Effect ครับ ค้นหาคำว่า Blur นะ B L U R แล้วเราก็เลือก Gaussian Blur นะครับ มันจะอยู่อันที่ สาม กดลากเข้ามา layer ข้างบนสุด ส่วนแสงเนี่ยเราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ ตัวผมเองผมจะใส่ เจ็ดสิบ นะ เจ็ดสิบ เห็นปะมันจะมีแสงขึ้นมาละ เราไปที่ opacity นะ เลื่อนลงมา เราก็เลือกเป็น pin light นะ กดเข้าไป เห็นไหมแสงมันก็จะพอดีละ แล้วผมก็จะลดค่าของแสงเนี่ยสักหน่อยสัก แปดสิบห้า กดพิมพ์เลข แปดสิบห้า มันก็ได้แล้วครับ นี่แหละ อันนี้คือเสร็จแล้วครับ